ก็ปรากฏ ปรากฏว่าแย่กว่าเก่า วัฒนธรรมจริยธรรมในชีวิตประจำวัน บทบาทของ เอ่อชีวิต ชีวิตประจำวันในภูมิศาสตร์ชาติ และกลไก ซึ่งพรภาคพัฒนาให้เห็นแต่ศักยภาพไร้เสรีภาพ การถูกวินิจฉัย การถูกวินิจฉัยโดยบรรยากาศของ เอ่อปฏิกิริยาและพลังงานและสิ่งมีชีวิต ที่แสดงออกในแง่ของการปฏิภาวะการหรือการ attack หรือการต่อสู้รบในแง่ของการกระทำอันไร้วิจารณญาณและไร้ซึ่งความรับผิดชอบในแง่ของขอบข่าย Unlimited Law มันเป็นมันเป็นไปไม่ได้ที่ชีวิตจะเป็นอมตะถูก